กิจกรรมหมู่บ้านสินหา ใส่บาตรครับ หมู่สาม เอามาเอามา โอ้หลายครับหลาย อ่าครับสาธุสาธุครับ สาธุ ขอทางนะครับ ครับครับ ยืนนะครับผมใส่
เต็มไปเต็มแล้วนี่
โอ้ได้หลายครับได้หลาย สาธุสาธุครับ สาธุครับ ครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน กิจกรรมดีๆครับทำบุญครับทำบุญพี่น้อง บ้านสิงห์สะอาดนะ
นี่นะครับ
ในบ้าน
พระพุทธ
ใกล้เคียงตำบลสาสขันธ์ครับ
ว่า เดินบิณฑบาตนะครับ พี่น้องใส่บาตรเนาะ
ว่าผู้ใหญ่ควรมาอยู่ผิวครับสวัสดีครับ
ถอดเกิบน้ำเด้อพี่
<laughs> โอ้อยู่ใกล้ๆกันต้นมาได้แท้ <laughs> ร่วมกัน
ครับถอดไว้ข้างๆละ
ทำบุญร่วมกัน โอ้ยนั่นไงดีครับ
ครับสำหรับพี่น้องที่ใส่แล้ว
โอ้พี่เดช ว่าไม่อยู่ที่ต้นนี่อ้าวดีครับสวัสดีครับโอ้ครับครับทำบุญ
เชิญ มาบนศาลาเลยนะครับ
ครับครับครับ อ่าเอาใจ ครับ ฝนบ่ตกสิไหลครับฝนตกยามเช้า
นี่แหละพี่น้อง ในฐานะเฮาเป็น พุทธศาสนิกชนนะครับเนาะ
โอ้แต่ว่าก็หลายอยู่ครับ
คน
พี่น้อง
นับถือพระพุทธศาสนานะครับ
ตำบลสาสขันธ์ครับ
ก็ได้มาร่วมกันนะครับ
ทำบุญ หมู่บ้านสินหา
เพื่อทำบุญตักบาตรนะครับ
<laughs> หมู่บ้านสินหา
ซึ่งเป็นโครงการ หมู่บ้านศีลห้านำไปสู่ศีลธรรมนะครับอันดีงาม
นำไปสู่ศีลธรรม
ในการ
อันดีงาม
รักษาศีลนะครับสมาธิปัญญานะครับเนาะ
ศีลสมาธิและปัญญา
ได้รับความร่วมมือนะครับจาก สาธุชนนะครับคนใจบุญพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะชาวตำบลสหัสขันธ์ ก็มากันฝ่ายอสมนะครับก็มา กันหลายนะครับเนาะฝ่ายพี่น้อง แต่ละหมู่บ้านก็มานะครับ
<laughs>
ซึ่งเป็นภาพที่หาได้ยากนะครับเนาะ
นายกขาครับน้ำหลวงพ่อพระครู
เพราะฉะนั้นวันนี้ทาง คณะกรรมการนะครับเนาะขอขอบคุณ
<coughs> ครับ <laughs> มือกล้องหลายอยู่ครับมือกล้อง
ท่านนะครับที่ได้มาร่วมกัน
โอ้หลายครับพี่น้องครับ
ทำบุญตักบาตรนะครับ ลำดับต่อไปก็จะมีการ
สิงสะอาดแน่บ้าน
เข้า พิธีทางศาสนานะครับ
ในตำบลสหัสขันธ์นี่ครับในเขตบ้านอ้อมแอมบ้านใกล้เคียง
หลังจากนั้นมีพิธีการ
ตำบลสหัสขันธ์ทำบุญ
ปลูกต้นไม้นะครับก็
ตักบาตรโอ้ท่านรองไม่อยู่ผิดตอนนี้เอาสวัสดีครับ
เชิญเชิญนำตาม
ครับครับครับดีครับ
อาจารย์ไปนะครับถึงมาประจำที่เลยนะครับใช้บาทแล้วครับ
โอ้มีหอดพวงมาลัยครับบัดพวงมาลัยงามครับเนาะ
อนุญาตพี่น้องเข้า
โอ้พวงมาลัยงาม
ฝ่ายเก้าอี้เป็นผิดเองนะครับเนาะ
ถวายพระบ่ครับ ครับครับโอ้เห็ดงามเนาะ
ที่ฝ่ายบริการอยู่นะครับ
<laughs>
ใช้บาทแล้วครับขอเชิญนะครับขอเชิญ ถึงมาบนศาลาที่เก่านะครั้บเรียนเชิญครับทุกท่านนะครับ
โอ ลุง นี่ครับศาลา ศาลาการประเรียน ยิ้มครับ <laughs> นะครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้ยอันนี้ก็ได้ครับ ครับครับ
ครับซึ่งโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการ ของทางอำเภอนะครับเนาะ ร่วมกับทางฝ่าย อบตราชการของเรานะครับเนาะก็ได้มา ร่วมกิจกรรมนะครับ ใน วัดสิงห์สะอาดนะครับหมู่ที่สิบสามนะครับของเรานะครับซึ่งเป็นหมู่บ้าน
สวัสดีครับ
ที่สุดท้ายของบ้านในในอำเภอสัตการของเรานะครับเป็นหมู่บ้านที่สุดท้ายเพื่อการเฮ็ดกิจกรรมมาครบครบทั้งแปดตำบลนะครับในอำเภอสัตการนะครับมีทั้งหมด แปดตำบลนะครับของเราเป็นตำบลสุดท้ายนะครับเป็นการสำหรับโครงการหมู่บ้านสินหานำไปสู่ หมู่บ้านศีลธรรมนะครับประจำ ตัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ได้รับเกียรตินะครับ ฝ่ายสงฆ์นะครับโดยพระคุณเจ้าพระผู้สารนิเทศนะครับเจ้าคณะอำเภอสัตขันธ์นะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ สำหรับฝ่าย คฤหัสถ์นะครับได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอนะครับแววตานรทัศน์นะครับ ฝ่ายอบตนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านท่านนายกธวัชชัยบุญพานันท์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสัตขันธ์ของเรานะครับพร้อมด้วยทีมงานบริหารนะครับ